สวัสดีค่ะ ดิฉันอาจารย์จำปาร้องคำเป็นศิษยาภิบาลคริสตจักรมหาพรตรีมณฑล ตอนนี้เรากำลังศึกษากันในเรื่องเตรียมรับเสด็จสองนะคะ ก็คือการเตรียมชีวิตที่จะรับการเสด็จกลับมาขององค์พระเยซูคริสต์ครั้งที่สองนั่นเอง ก่อนสิ่งอื่นใดเรามีโอกาสอธิษฐานด้วยกันขอพระเจ้าทรงนำค่ะ ข้าแต่พระเจ้าเราขอบพระคุณพระองค์สำหรับเวลานี้ที่เราจะเปิดถ้อยคำของพระองค์ขอพระองค์ทรงโปรดให้ข้าพระองค์ทั้งหลายจะเปิดจิตใจออกที่จะรับรู้ถ้อยคำของพระองค์ ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ที่จะทรงนำทางผู้พูดและผู้ที่รับชมรับฟังที่จะเป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ขอทรงตรัสกับข้าพระองค์ทั้งหลายเถิด ข้าพระองค์ทั้งหลายพร้อมที่จะน้อมนำที่จะปฏิบัติตาม จึงขอมอบเวลานี้ไว้ในการทรงนำของพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมนวันนี้ดิฉันจะพูดถึงเรื่องที่สำคัญมากและก็เป็นกระแสที่เป็นข่าวทุกๆวันนะคะ ถ้าเราเปิดดูข่าวเราจะเห็น แล้วบางคนก็อาจจะมีประสบการณ์นี้ไปแล้ว ดิฉันก็มีประสบการณ์นี้บ่อยครั้งเหมือนกันนะคะ คือ การหลอกลวง เราถูกหลอกหรือหลอกตัวเอง นั่นสำคัญ เราจะเห็นว่าการถูกหลอกนั้นมีอยู่สองประเภท ก็คือการหลอกลวงในโลกนี้ และก็การหลอกลวงฝ่ายจิตวิญญาณ การหลอกลวงในโลกนี้ก็จะถูกหลอกเอาทรัพย์สิ่งของเงินทองนะคะ เราจะเห็นมีบ่อยเยอะมากเลยทีเดียว และดิฉันเชื่อแน่ว่าคริสเตียนก็จะไม่ค่อยถูกหลอกเรื่องนี้มากเท่าไหร่ แต่ก็ไม่แน่นะคะ เพราะดิฉันก็โดนไปแล้วนะคะ บ่อยครั้งเหมือนกัน เพราะว่าทุกวันนี้มันความสะดวกสบายมันทำให้เราทำอะไรง่ายขึ้น โดยเฉพาะการซื้อของออนไลน์นะ ก็มีบ่อยเหมือนกัน แต่ก็ขอบคุณพระเจ้าที่ไม่สูญเสียเยอะ บางทีเราก็ตัดสินใจเร็วเกินไปนั้นก็ทำให้เราถูกหลอกง่าย โดยไม่ได้ถามพระเจ้าเหมือนกับโยชูวา ชาวเมืองกิเบโอนนะที่หลอก และเราจะเห็นว่าเหตุที่โยชูวาถูกหลอกก็เพราะว่าไม่ได้ทูลถามพระเจ้านั่นเอง และหลายครั้งเราก็อาจจะเป็นเพราะบางทีเราคิดว่าเป็นเรื่องเล็กน้อย เออไม่ต้องไปรบกวนพระเจ้าแท้ที่จริง พระเจ้าทรงสนพระทัยเราในทุกเรื่องราว การถูกหลอกลวงไม่ว่าจะเป็นสิ่งเล็กน้อยหรือเป็นสิ่งใหญ่บางครั้งก็ทำให้เราเสียความรู้สึกนะคะ และบางทีก็เสียทรัพยากรไปแม้ไม่มาก แต่นั่นก็เป็นสิ่งที่ เสียดายนะคะ ยกตัวอย่างสองวันที่แล้ว ขณะที่ดิฉันกำลังฟังคำเทศนาทาง คอมพิวเตอร์อยู่ก็มีโทรศัพท์เข้ามานะ แล้วก็บอกว่านี่นะ ผมเปลี่ยนเบอร์แล้วนะ ช่วยเมมเบอร์นี้ไว้ด้วย ดิฉันก็ไม่คุ้นเสียงนี้เท่าไหร่ แต่เนื่องจากว่าดิฉันรู้จักคนเยอะ แล้วก็มีลูกศิษย์ลูกหาเยอะทั่วประเทศ บางทีเรา รับสายพูดโทรศัพท์ก็ต้องพูดสุภาพไว้ แล้วดิฉันก็บอกว่า ดิฉันกำลังพูดกับใครคะ เขาบอกก็ศักไง ไหนจำกันไม่ได้แล้วหรอ เออคิดหน่อยสิว่าจำได้หรือเปล่า แล้วเขาก็บอกว่าไม่เป็นไรช่วยเมมช่วยเมมเบอร์โทรนี้ไว้ก็แล้วกัน แล้วเขาก็วางหูไป พอวันรุ่งขึ้นก่อนเที่ยง เขาก็โทรเข้ามาอีก แล้วก็ถามว่าทำอะไรอยู่ดิฉันก็บอกก็ทำงานสิ เขาบอกเออเนี่ยเข้ามาข้างนอกเข้ามาซื้อของเผอิญลืมบัตร เอ ที เอ็ม ไว้ที่บ้าน ช่วยโอนให้หน่อยได้ไหมเดี๋ยวช่วงบ่ายแล้วจะโอนให้คืน ดิฉันถามว่าคุณเป็นใครอ้าวจำไม่ได้เหรอผมสุรศักดิ์ไงแล้วดิฉันบอกว่าจำไม่ได้จริงๆขอโทษด้วย แล้วเขาก็บอกว่าไม่เป็นไรถ้างั้นช่วยโอนให้หน่อยดิฉันก็ตอบไปว่าอ๋อดิฉันไม่สะดวกค่ะแล้วคงโอนไม่ได้ค่ะ แล้วเขาโอ้ไม่เป็นไรแล้วเขาก็วางหูไป ก็ขอบคุณพระเจ้าเพราะว่าเช้าวัน นั้นดิฉันอธิษฐานกับพระเจ้าว่าขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าที่จะทรงนำควบคุมครอบครองอยู่กับดิฉันที่จะไม่มีการหลอกลวงใดๆให้ดิฉันดำเนินชีวิตอยู่ในความจริง ก็ขอบคุณพระเจ้า อันนี้เป็นสิ่งที่ได้อธิษฐานไว้นะฉะนั้นการหลอกลวงในโลกนี้มันมีหลายรูปแบบ ถ้าเราไม่มีความโลภเราก็จะไม่ถูกหลอกมาก โลภมากก็ถูกหลอกมาก โลภน้อยก็ถูกหลอกน้อย ถ้าไม่โลภเลยก็อาจจะไม่ถูกหลอก ไม่ถูกหลอกในที่นี้อาจจะไม่ถูกหลอกเรื่องทรัพย์สินของเงินทอง แต่นั่นก็ไม่ได้หมายว่าจะไม่ถูกหลอกเลยนะคะ เพราะแท้ที่จริงแล้วบางครั้งเราถูกหลอกก็เพราะว่า เราใจอ่อน บางครั้งมีคนมาพูดให้น่าสงสาร ดิฉันคนหนึ่งและถูกหลอกเรื่องใจอ่อนนี่เยอะมาก มาเล่าเรื่องเศร้าให้เราฟังว่ามีความต้องการอะไร ก็โดนหลอกไปเยอะเหมือนกัน แต่ หลังจากนั้นก็เริ่มอธิษฐานกับพระเจ้าว่าขอพระเจ้าทรงโปรดช่วยที่เราจะมีสตินะและก็มีปัญญามากยิ่งขึ้นการที่เราอยู่ในโลกนี้เราก็ต้องระมัดระวังในการใช้ชีวิต พระเจ้าจึงเตือนเราให้ มีสติปัญญาและเราต้องขอสติปัญญาจากพระเจ้าทุกๆวันที่จะช่วยเราในการดำเนินชีวิตประจำวันเพื่อเราจะไม่ถูกหลอก และที่สำคัญที่สุดถ้าเราเชื่อฟังพระวจนะของพระเจ้าเราก็จะไม่ถูกหลอกเลยเพราะพระวจนะของพระเจ้าสอนทุกเรื่องราวในชีวิตของเราและการทำตามพระวจนะของพระเจ้าก็ช่วยปกป้องเราให้เราปลอดภัยให้เราพ้นจากการหลอกลวงเพราะว่าการหลอกลวงนั้นมีหลายรูปแบบแต่พระวจนะของพระเจ้าความจริงแห่งถ้อยคำของพระเจ้าจะปกป้องเราไว้นะคะและนั่นก็ไม่ได้หมายว่าเราจะไม่ถูกหลอกเลยเพราะบางทีเราก็ต้องรู้จุดอ่อนของเราบางทีอย่างเช่นที่ฉันได้ยกตัวอย่างไปแล้วว่าการช้อปปิ้งออนไลน์บางทีเราก็ตัดสินใจง่ายเกินไปและ นิสัยอย่างหนึ่งที่เราจะถูกหลอกได้ง่ายก็คือเราชอบของถูก เราก็ต้องรู้จัก ของของที่เราซื้อนะไม่ใช่ว่าเอาถูกไว้ก่อนเพราะว่าทุกวันนี้มีของก๊อปเยอะมากเลยฉะนั้นถ้าเรารู้จักของจริงและยี่ห้อนั้นจริงๆเราต้องรู้ว่าราคามันจะต้องอยู่ในระดับไหนไม่ใช่ซื้อหนึ่งแถมสองซื้อสองแถมสามถ้าเป็นของจริงบางครั้งก็ไม่ได้โอเวอร์ขนาดนั้นนะคะราคาถูกยังไม่พอแถมโอ้โหเยอะแยะไปหมดอันนั้นก็น่ากลัวเราอย่าเป็นคนที่ชอบของถูกมากจนเกินไปถ้าเราชอบใช้ของดีมันบางครั้งราคามันก็จะไม่ถูกมากๆและก็ต้องระวัง และบางทีความใจอ่อนของเราถ้อยคำคำพูดคำจาของคนอื่นบางทีก็ หลอกลวงและล่อลวงเราได้ง่ายเพราะบางคนทุกวันนี้เขาใช้จิตวิทยาพูดคุยกับเราเขาก็รู้จุดอ่อนเราแล้วแต่สิ่งที่เราจะทันกับกลและอุบายของคนพวกนี้ก็การมีสติสิ่งที่สองก็คือมีสติที่จะพึ่งพาพระเจ้า อธิษฐานขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงนำเราในพระวจนะของพระเจ้าในยอห์นบทที่สิบหกข้อสิบสามได้กล่าวไว้ว่าเมื่อพระวิญญาณแห่งความจริงจะเสด็จมาแล้วพระองค์จะนำท่านทั้งหลายไปสู่ความจริงทั้งมวลเพราะพระองค์จะไม่ตรัสโดยพลการแต่พระองค์จะตรัสสิ่งที่พระองค์ทรงได้ยินและพระองค์จะทรงแจ้งให้ท่านทั้งหลายรู้ถึงสิ่งเหล่านั้นที่จะเกิดขึ้นในพระวจนะของพระเจ้าตอนนี้พระเยซูได้ทรงสัญญาไว้ถึงพระวิญญาณที่จะเสด็จมาอยู่กับผู้เชื่อและช่วยผู้เชื่อในการดำเนินชีวิตในการใช้ชีวิตในโลกนี้นะคะ และพระวิญญาณบริสุทธิ์นี้ก็ทรงพระนามว่าพระวิญญาณแห่งความจริงพระองค์จะทรงนำเราไปถึงความจริงและพระองค์จะยืนยันความจริงในชีวิตของเราและพระองค์จะให้เรารู้ว่าอะไรคือการหลอกลวง มีวันหนึ่งดิฉันจะซื้อของบางอย่างในการตัดสินใจแล้วมันก็รู้สึกข้างในลึกๆว่ามันไม่ค่อยมั่นใจนะแต่ด้วยความอยากได้สิ่งนั้นดิฉันก็รีบโอนเงินไปเลย แล้วก็เมื่อโอนเสร็จก็รู้สึกตังหงิดตังหงิดใจว่าเอ๊ะมันไม่ใช่นะทำไมเรารีบจังเลยและก็ <laughs> รู้ทันทีว่าโดนหลอกแล้วอะไรอย่างนี้เป็นต้น บางครั้งพระวิญญาณของพระเจ้าก็เตือนในจิตใจของเราแต่บางทีเราไม่ค่อยฟังพระองค์เพราะความอยากได้ของเราเพราะสิ่งที่เราชอบนั่นก็ต้องระวังสิ่งที่เราชอบ เพราะเราจะถูกหลอกจากสิ่งเหล่านั้นได้ง่ายนะคะดังนั้นการถูกหลอกในโลกนี้ก็มีหลายรูปแบบถ้าเราเป็นคนที่ยึดพระวจนะของพระเจ้าเชื่อฟังพระคำของพระองค์ดำเนินชีวิตตามถ้อยคำของพระองค์พระวจนะของพระเจ้าจะปกป้องเราและสิ่งต่อมาก็คือเราควรอธิษฐานขอสติปัญญาจากพระเจ้าที่เราจะแยกได้ว่าอะไรผิดอะไรถูกอะไรมาจากพระเจ้าอะไรไม่ได้มาจากพระเจ้าอะไรของจริงและของปลอมและที่สำคัญก็คือเราควรอธิษฐานขอพระวิญญาณของพระเจ้าทรงนำเราให้เรามีสติ ให้เรามีสติสัมปชัญญะในการตัดสินใจทุกเรื่องราวที่จะไม่ใจร้อนถามพระเจ้าก่อนแล้วก็ดูสัญญาณของพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ทำงานในใจเราก่อนอย่าใจร้อนการใจร้อนก็นำความผิดพลาดมาสู่เราได้ง่าย อันนี้คือการหลอกลวงในโลกนี้และเกี่ยวกับการสูญเสียทรัพย์สินของในโลกนี้สำหรับเราทั้งหลายที่เชื่อในพระเจ้าดิฉันเชื่อแน่เหลือเกินว่าถ้าเราดำเนินชีวิตติดสนิทอยู่กับพระองค์และดำเนินอยู่ในทางของพระองค์อย่างแท้จริงเราจะไม่ถูกหลอกมากหรือให้สูญเสียทรัพย์สินของเงินทองไปมาก เราอาจจะถูกหลอกเล็กๆน้อยๆเหมือนที่ดิฉันได้ยกตัวอย่างไป แต่นั่นก็ อาจจะแค่เสียความรู้สึกเสียทรัพย์สินของในโลกนี้ หรือบางคนอาจจะถูกหลอกจนเสียเยอะอาจจะแทบจะหมดตัว แต่นั่นก็เป็นสิ่งที่ไม่น่ากลัวเท่ากับ การถูกหลอกลวงฝ่ายจิตวิญญาณ การถูกหลอกลวงฝ่ายจิตวิญญาณที่น่ากลัวที่สุดก็คือการหลอกตนเอง เราถูกคนอื่นหลอกบางทีเรายังรู้สึกตัวและเรายังไหวทัน และเราก็ไม่ได้ถูกหลอกตลอดชีวิตของเรา เราก็ต้องมีการรู้ตัวแต่การหลอกตนเองเป็นสิ่งที่น่ากลัวบางคนหลอกตัวเองได้ตลอดชีวิตของเขาเลย ยกตัวอย่างที่พระเยซูคริสต์ได้ ให้เราเห็นก็คือพวกที่หลอกตัวเองก็ส่วนมาก เป็นพวกที่เคร่งในศาสนา พระเยซูได้พูดถึงพวกฟาริสี พวกธรรมจารย์ พวกซาดูสี พวกนี้เป็นพวกที่รู้พระวจนะของพระเจ้า เป็นผู้นำ เป็นผู้ที่สอนพระคำของพระองค์ แต่เมื่อเขารับใช้พระเจ้าอยู่ในหน้าที่นี้นานๆ ความสัมพันธ์ของเขากับพระเจ้าก็อาจจะจืดจางลง เพราะมัวแต่ไปสอน มัวแต่ไปเน้นในงานรับใช้ มัวแต่ไปเคร่งครัดและคอยจับผิดคนอื่น ก็เลยถูกหลอกไปว่าเขาอะโอเคแล้ว เขาดีแล้ว เขาบริสุทธิ์แล้ว แต่พระเยซูได้ตรัสว่าคนเหล่านี้ถูกหลอก เขาหน้าไหว้หลังหลอก นั่นก็หมายว่าการเสแสร้งแกล้งทำการทำให้คนอื่นมองภายนอกดูดีดูขลังดูน่าเชื่อถือ แต่ภายในจิตใจในความคิดในท่าทีนั้นอาจจะผิดต่อพระประสงค์ของพระเจ้า เขาคิดว่าเขาเป็นแต่เขาไม่ได้เป็น เขาคิดว่าเขาทำแต่แท้ที่จริงบางครั้งเขาก็ไม่ได้ทำ ในส่วนนี้คริสเตียนถูกหลอกมากเลย และบางคนถูกหลอกมากมากไปกว่านั้นคือเขาคิดว่าเขาเป็นคริสเตียนที่ดีแล้ว เขาโตแล้ว เขาเป็นคนที่ฝ่ายวิญญาณ เขามีพระวิญญาณของพระเจ้าเต็มในชีวิตของเขา เขาเป็นนักอธิษฐาน เขาเป็นผู้รับใช้ เขาเป็นผู้รู้พระวจนะ ใช่สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ดีและเป็นสิ่งที่สำคัญในชีวิตของเราทั้งหลายที่ควรมีที่ควรเป็น แต่ว่าเราควรเข้าสู่ความจริงในพระวจนะของพระเจ้า การที่เราจะรู้ว่าเราถูกหลอกฝ่ายจิตวิญญาณหรือไม่นั้น เราก็จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องแสวงหาพระเจ้าเหมือนกับท่านกษัตริย์ดาวิดในสดุดีบทที่หนึ่งร้อยสามสิบเก้านั้นเป็นคำอธิษฐานว่าขอพระเจ้าค้นดูขอพระเจ้าตรวจสอบ การที่เราได้ใช้ชีวิตและใช้เวลานิ่งสงบกับพระเจ้าเป็นส่วนตัว และอธิษฐานกับพระเจ้าเป็นส่วนตัว และมีความปรารถนาอย่างยิ่งที่อยากจะให้พระองค์มาเปิดเผยสำแดงให้เราเห็นตัวตนของเราในสิ่งที่เราจะต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไข แน่นอนพระเจ้าทรงสัตย์ซื่อพระองค์จะทรงกระทำ ดังที่ดิฉันได้มีโอกาสเป็นพยานไปแล้วว่าช่วงโควิดดิฉันไม่ค่อยได้ไปไหน คือหมายความว่ามีเวลาสงบนิ่งเยอะกับตัวเองและกับพระเจ้า ก็ทำให้เห็นตัวเองเยอะและพระเจ้าทรงเปิดเผยหลายอย่างให้เห็นนิสัยที่ไม่ดีของตัวเองที่จะต้องปรับที่จะต้องเปลี่ยน และบางครั้งพระเจ้าก็ให้เห็นท่าทีที่ไม่ถูกต้องในการกระทำบางอย่าง บางครั้งการกระทำก็ถูกต้องนะ แต่ท่าทีอาจจะไม่ถูกต้อง เช่นยกตัวอย่าง เราอาจจะมีจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ช่วยเหลือคน แต่ว่าเราไม่ได้ทำด้วยความรักคนนั้น แต่เราทำเพื่อจะให้คนอื่นเห็นว่าเราเป็นคนมีน้ำใจนะ นั่นก็เป็นท่าทีที่ไม่ถูกต้องต่อพระเจ้า ทุกสิ่งที่เราทำต้องออกมาจากความรัก เช่น เรา กระทำทุกอย่างในงานรับใช้พระเจ้า เราต้องทำด้วยความรักที่เรามีต่อพระเจ้า นั่นเป็นท่าทีที่ถูกต้อง และพฤติกรรมการกระทำต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกันคนรอบข้างพี่น้องในคริสตจักรหรือเพื่อนบ้าน ก็ตาม ต้องทำออกมาจากความรักที่เรามีต่อเขา ไม่ใช่เพราะเพื่อจะโชว์ให้คนอื่นเห็นว่าเราเป็นคนดีมีน้ำใจเราเป็นคริสเตียนนะ อันนั้นก็ไม่ถูกต้อง ต้องออกจากความรัก ฉะนั้นบัญญัติของพระเยซูจึงให้เราบัญญัติใหญ่สองข้อแค่นั้นเอง ข้อแรก รักพระเจ้าสุดจิตสุดใจสุดกำลังความคิด และรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเอง ถ้าเราใช้ชีวิตแบบนี้แล้ว เราจะไม่ถูกหลอก เพราะพระเจ้าจะนำเราเดินอยู่ในความจริง เข้าไปสู่ความจริงมากขึ้น แล้วเราจะเห็นทุกสิ่งทุกอย่างในเรานอกเราเป็นความจริงมากที่สุด และการหลอกลวงในชีวิตของเราก็จะน้อยลง นั่นเป็นสิ่งที่เราควรระมัดระวังในการดำเนินชีวิตของเรา ที่เราจะไม่ถูกหลอกบ่อย และเราก็จะไม่เป็นคนที่หลอกตนเอง ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรค่ะ